ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า โทรศัพท์จากข้างห้อง ฉันย้ายมาอยู่หอพักใหม่ได้ไม่ถึงสัปดาห์ ห้องข้างๆว่างเปล่า เจ้าของหอบอกว่า คนที่อยู่ก่อนหน้านั้น ย้ายออกไปกระทันหัน แต่ทุกคืนจะมีเสียงโทรศัพท์เก่าดังขึ้นจากห้องนั้นเสมอ ตอนแรกฉันคิดว่าคงมีใครลืมถอดปลั๊กไว้ แต่พอไปดูใกล้ๆ เสียงมันกลับเงียบลง เหมือนรู้ว่าฉันกำลังฟังอยู่ คืนนั้นเวลาประมาณตี 1 เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ดังจากห้องข้างๆ มันดังขึ้นจากในห้องของฉันเอง กริ๊ง กริ๊ง ฉันมองไปรอบห้อง ไม่มีโทรศัพท์อยู่เลย แต่เสียงยังดังไม่หยุด เหมือนมาจากใต้เตียง ฉันค่อยๆก้มลงดู ใต้เตียงมืดสนิท แต่มีโทรศัพท์บ้านเก่ารุ่นหมุนเบอร์วางอยู่จริงๆ ฉันไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่นั่นได้ยังไง มือฉันสั่น แต่ก็เผลอยกหูขึ้นมาแนบหู มีเสียงผู้หญิงแผ่วเบาพูดออกมาว่า อย่าออกไปตอนนี้ ฉันนิ่ง เสียงเธอสั่นเหมือนร้องไห้ ฉันถามว่า คุณเป็นใคร เธอตอบกลับช้าๆ ฉันอยู่ในห้องข้างๆ จากนั้นสายก็ตัด ฉันรีบลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูห้องเพื่อดูให้แน่ใจ แต่ทางเดินว่างเปล่า มีเพียงห้องข้างๆ ที่ถูกปิดตายด้วยไม้กระดานเก่าๆ และป้ายหนึ่งติดอยู่หน้าประตู มันเขียนว่า ห้ามเข้า เก็บของผู้เสียชีวิต ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ